ครับเพื่อนๆครับ พบกับเด็กวานซืนอีกแล้วนะครับผมในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับผมกำลังมีลมมาแล้วนะครับผม EP นี้นะเป็น EP ที่ 41 นะครับ วันนี้เด็กวานซืนจะพาไป ดูเหรียญนี้กันสักหน่อยนะครับมาชมมาส่องไปด้วยกันนะครับผมเหรียญ เรียกว่าเหรียญยันดวงนะครับดวงเหนือดวงพลังเหนือพลังนะครับของหลวงปู่ดูนะครับหลวงพ่อพรหมปัญโญนะครับวัดสแกนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ มีการสร้างแล้วบล็อกนี่คือแก้ไปด้วย ปั๊มไปด้วยนะครับก็เลย มันก็เลยไม่มีอะไรที่เป็นพิมพ์ที่ตายตัวให้เรียกนะครับอย่างขอบตัดอย่างไรพวกนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเมื่อก่อนจะเป็นลมน้ำตาลมาแต่มีสนิมเขียวขึ้นผมก็เลยล้างนะครับ ที่ล้างผมก็ใช้ผงชูรสนะครับก็ ลงในเทลงในภาชนะก็เทน้ำลงไปแล้วก็ คนคนคนเข้ากันนะครับแล้วก็เอาเหรียญวานลงครับแช่ไว้ประมาณ5 นาที10 นาทีแล้วก็ เอาแปรงสีฟันมาแปรงออกปุ๊บก็ออกแล้วครับนี่เกลี้ยงเลยเห็นไหมครับ สนิมเขียวเต็มเลยนะครับตอนผมได้มานะครับ ผมมาดูนะครับผมหลวงปู่ ดูนะครับ พระพรหมปัญโญ นะครับ ทีนี้อันนี้ก็เลยจะไม่ออกน้ำตาลนะครับเพราะว่าผมใช้ไอ้ ล้างนะครับก็เลยล้างออกล้างออกก็เกลี้ยงดีเหมือนกันครับ เราก็ดูที่ความคมชัดนะครับผม แล้วก็ดูที่เราก็นี่อันนี้ก็จะเขียนเป็น พุทธังครับ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะครับผม แล้วก็มาในตัวอีกหนึ่งนะครับผม ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันเป็นการพิมพ์ตรงที่ว่าเขา คนที่สร้างเขาก็พูดว่าคือทำไปด้วยแล้วก็แก้ไปด้วย ทำไปด้วย แก้ไขไปด้วยก็ได้5-6 เหรียญบางทีไม่เหมือนกันสักเหรียญก็มีครับ ในการปั๊มอะไรก็เลย ไม่มีอะไรให้ดูที่แน่นอนแล้วก็ดูที่สิ่งที่เราคิดว่ามันคมชัดลึกนะครับคิดว่าเราใช่นะครับสำหรับเราเขามั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองครับสำหรับ ที่เขาดูกันนะครับก็จะมีตรง เดี๋ยว คงให้ดูน้อยหนึ่งนะครับ อันนี้คือผม ล้าง เสร็จอินออกเพื่อนดูนี่ครับเดี๋ยว นี่ครับตรงที่ วัดสแกนครับเห็นไหมครับตัวกีบบัวขีดสุดท้ายนี่ไหมครับนี่ กีบบัวที่อยู่แล้วแถวหางสอเสือครับจะมีเห็นนะครับเม็ดไข่ปลาอยู่นะครับเห็นไหมครับ ปิดจุดดูนะครับเพื่อนๆครับนี่ ตรงนี้นี่ตัวนึงครับนี่กีบบัวนี่เห็นไหมครับมีเกล็ดเม็ดไข่ปลานะครับ นี่สองอันนี้ไหมกีบบัวตรงนี้มีเม็ดไข่ปลานะครับเม็ดไข่ปลาแล้วก็ ตัวสระอะนี่นะครับก็จะมี ตัวสระอะนี่ตัวใต้จะมี เนินขึ้นกลางเดี๋ยวผมจะขยายให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะไล่ชี้ไปด้วยได้นะครับ นะครับผม นี่นะครับผมตรงนี้นะครับเพื่อนดู ใกล้ๆก็ นี่นะครับอยู่ตรงนี้ตรงสระนี้เห็นไหมครับมีเส้นๆอยู่ตรงนี้ตรงนึงเส้นนูนๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ที่หนึ่งแล้วจะจุดไปอยู่ตรงนี้นะครับของนาฬิกา มีตรงนี้นะครับ3 นาฬิกา4 นาฬิกา ตรงนึงครับ แล้วก็ดูตรงที่นี่ครับตรงนี้เนี่ย จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับตอนเขาปั๊มลงมานะครับแล้วก็ดูร่องในร่องยันด้วยนะครับร่องยันร่องตัวหนังสือนี่ก็คือไม่ลึกไม่ตื้นนะครับก็จะพอดีนะครับ สวยนะคมชัดลึกและหลังเหรียญก็จะเป็น คือไม่เรียบนะครับผมจะเป็นจุดๆๆๆนะครับเล็กๆๆเต็มไปหมดนะครับ ยันดวงนะครับนี่เป็นดวง พระพุทธเจ้านะครับคือ ที่ เขาร่ำเรียนก็ ประมาณว่าดวงของหลวงปู่เนี่ย คล้ายๆกับดวงของพระพุทธเจ้านะครับลูกศิษย์ก็เลยทำเหรียญดวงขึ้นมาครับ เลยเป็นเหรียญยันดวงนะครับ ดวงเหนือดวงพลังเหนือพลังสำหรับคนที่ ดวงไม่มีดวงชะตาขาดดวงอะไรก็ หามาของมา บูชาได้นะครับ อย่างน้อยๆก็ทำให้จิตใจเรามั่นคงขึ้นนะครับ จุดที่เขาดูแก้เก๊กันนะครับจะดู เพื่อนๆส่องลองดีๆก็จะเห็นอยู่มีเม็ดจะมีเม็ดอยู่ตรงนี้นะครับ2 เม็ดนะครับเม็ดหนึ่งนี้ก็ได้นะครับ ร่องตรงนี้ครับนี่จุดๆตรงนี้มี2 เม็ดเล็กๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมส่องให้ดู เส้นกลางยันครับตรงนี้จะมีนะครับตรงนี้ เพราะถ้าเก๊เขาคงจะแกะไม่ติดนะครับ เพราะว่าเก๊ก็มีอย่างเดียวที่ทำก็คือเขาไปถอดที่เป็นบล็อกซิลิโคนเท่านั้น นั่นมองดีๆครับจะเห็น ไหมครับ เห็นไหมครับนี่เส้นอยู่ตรงกลางยันนะครับเราระวังเลข2กับเลข5นะครับ ยันตัวอยู่กลางนะครับมันจะมีเส้นนูนๆอยู่ตรงกลางนะครับข้างนี้เดี๋ยว ไปดูนะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะถ้าเพื่อนๆมีเหรียญก็ลงส่องดูตรงนี้นะครับนี่นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีนี่ครับมีจุดไข่ปลาเล็กในร่องยันนี่ครับสองร่องนะครับนี่ ตรงนี้นะครับที่เห็นนะครับในเหรียญนี้นะ ครับผม ส่วนข้างบนก็จะมีตรงนี้ก็จะมีเคปปิ้นนะครับขอบข้างแล้วก็มีรอยเนี่ยรอยเนื้อเกินออกมานะครับตามฝั่งซ้ายนะครับ ก็เป็นรอยปิ้นธรรมดานะครับที่เจาะหูเหรียญอันนี้ก็จะมีรอยเนี่ยรอยปิ้นออกมาเนี่ย จะเป็นทุกเหรียญนะครับที่มีรอยปิ้นตรงนี้ตรงหูเหรียญนะครับ แล้วก็ดูรอยปิ้นตรงนี้ครับตรง6 นาฬิกานี่เลย4 นาฬิกา5 นาฬิกานี่ครับตรงนี้ก็จะมีรอยปิ้นตามขอบนะครับ ครับตามขอบที่มีนะครับที่เจอ ในเหรียญนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรางน้ำอ้อมมาลงมาข้างใต้นะครับ แล้วก็จะมีเส้นกระแสนะครับเพื่อนๆดู เส้นกระแสเส้นสายรุ้งนะครับดูนะครับแล้วก็จะพื้นเหรียญจะไม่เรียบนะครับ นี่ครับเป็นตุ่มเล็กๆๆๆ เส้นกระแสวิ่งตามนี้ก็จะมี เราเห็นนะครับเส้นสายฝนไหลลงมาก็มีนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันนะครับเพื่อนๆครับ ปึ๊บ ตาท่านนะครับ มันมีชีวิตมากนะครับผม สำหรับผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมดูนะครับในความรู้สึกผมก็จะดูว่ามันเป็นเหรียญที่แกะจากบล็อก จริงไหมนะครับบล็อกแกะสดไหมนะครับเราดูที่ตัวหนังสือนะครับ คือธรรมดาก็จะมีนั่นแหละเป็นตอนที่ถ้าเขาตรงเขาใช้ลงน้ำตาลนะครับมันก็จะน้ำตาลแดงๆจะ เป็นเส้นไฟฝนนี่วิ่งออกผ่านตัวหนังสือไปนะครับทีนี้ผมล้างออกไปนะครับ แต่ก็ยังพอมีนะครับ มองดีๆก็จะเห็นนะครับเห็นไหมครับเส้นสายฝนจะผ่าตัวหนังสือขึ้นไปนะครับ นะครับ จะผ่าตัวหนังสือขึ้นไปข้างบนนะครับ ช่องนี้ก็จะเห็นนะครับ แล้วก็ดูที่ตัวนี้นะครับเราดูที่ขอบตัวหนังสือความลึกนะครับ พระ พรหมปัญโญดูตัวนี้ครับ ดูปอปานะครับ แม้อากาศวางก่อนแล้วปอปาวางทับไป มันจะมีความต่ำความสูงตรงที่มันต่อกันนะครับตรงที่มันพาดกายกันนะครับ เห็นไหมครับนะ ผมดูยังคิดว่าตอนนี้ตรงนี้เป็นเหรียญแกะบล็อกสดนะครับนี่ดูอย่างหัวนี่หัวยาผู้หญิงเห็นไหม คือถ้าเป็นบล็อกเนี่ยหัวรอเรือนะครับจะมีรอยขาด รอยต่อนะครับเห็นไหมครับหัวรอเรือเนี่ยเห็นไหมครับ มาดูใกล้นะครับ ตรงหัวรอเรือจะเป็นรอยต่อ เห็นไหมครับสระไม้อากาศแล้วก็ปอปลาวางทางปลาวางทับก็คือ มันจะเกิดขึ้นในเหรียญที่เป็นแกะบล็อกสดนะครับถ้าเป็นเหรียญแกะบางมันจะไม่ค่อยติดดูเส้นกระแสนะครับวิ่งผ่าน องค์ท่านแล้วก็ตรงนู้นที่สระอูนี่น่าจะมีทุกเหรียญนะครับ ดูเส้นกระแสวิ่งลงมา อันนี้เป็นเหรียญยันดวงนะครับผม นี่ผม ล้างแล้วก็ <laughs> ขัดนะครับผมก็ใช้ผงชูรสล้างนะครับผมออกดีมากนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วไม่ทำลายเนื้อเหรียญด้วยนะครับ เพื่อนดูเส้นกระแสวิ่งอย่างเห็นนี้ครับเหมือนกับเป็นทองแดง ผิวไฟใหม่เลยนะครับเนี่ย นี่เพื่อนๆอย่าลืมดูนะครับ ตรงนี้ตรง6 นาฬิกานี่ครับจะมีเนื้อเกินนี่ครับปิ้นเกินออกมาแล้วก็จุดไข่ปลาตรงนี้นะครับเล็กเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็มีในขีดสระอานี้นะครับ ขีดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับในนี้ จะมีตรงนี้นะครับ จะมีเป็นไม่หนึ่งอันกับสองอันนะครับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อีกในร่องยันนะครับนี่ตรงนี้ยังตัวอุด ครับผม นี่เป็นภาษาบาลีนะครับ ตรงนี้ นะครับ พุทธนะครับ ตรงนี้สัง ครับ เนี่ยเหรียญแล้วก็จะมีตรงปิ้นนะครับเนี่ย ปิ้นแล้วก็ตรงนี้ แต่อย่างหนึ่งที่จำได้เลยคือคนที่เขาปั๊มเหรียญลูกศิษย์คนที่สร้างตอนนั้นเขาพูด สิ่งหนึ่งที่นี่เลยก็คือองศานะครับผมจะให้ดูองศานะครับแบบนี่องศาตัวตัดนะครับ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะเหมือนกันทุกเหรียญครับ อย่างอื่นบางอย่างจะไม่เหมือนกันเพราะว่าทั้งปั๊มไปด้วยแล้วก็แก้ไขไปด้วยเปลี่ยนแปลงไปด้วยครับนี่ ผมก็เลยไม่เหมือนกันนะครับรอยตำหนิเนี่ยแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือหูต่อเหรียญนะครับ ตรงนี้ ตรงช่องว่างนี่ครับตรงระหว่างหูกับเหรียญนี่ครับตรงนี้จะเป็นองศาเดียวกันหมดนี่ครับ ตรงขีดลงมานี่ครับเส้นที่ขีดลงมานี่ตรงนี้ตรงขอบนี่ฝั่งนี้เป็นองศาเดียวกันหมดครับนั่นคือของแท้นะครับ เอาละครับโอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับ EP นี้นะครับผม ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม มีอะไรมากมายก็คงไม่มีความสุขนะครับถ้าสุขภาพเราไม่ดีนะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดติดตามกด แชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กวานซือนะครับ คนรุ่นเก่าที่มีความคิดสมัยใหม่นะครับไม่รู้ความคิดกับมือไม้จะไปด้วยกันไหม <laughs> บางทีคิดอยากทำนู่นทำนี่แต่ว่าจับไปจับมามือไม้มันไม่ไปนะครับแต่ก็เอาที่ใจสู้นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ